Danganronpa.
โทคามิมิเอาลองเซเลสก่อนแล้วกัน
これが僕の答え。
อ้าวเชียถูกได้เหรอ
セレスさん。
เซเลสซัง ทำไมอ่ะทำไมเซเลสถึงถูกอ่ะ คือตอบมั่วๆเฉย
あら、私が怪しいのですか？
ๆดิฉันน่าสงสัยเหรอคะเนี่ย นั่นดิ
嫌ですわ。
ไม่ไหวอย่าล้อกันเล่นสิคะ
そんなご。
冗談？
ล้อเล่นจะใช่เหรอ
それはどうかな。
เดี๋ยว
では、
งั้นจะบอกว่าดิฉันกับยามาดะคุงร่วมมือกันงั้นเหรอคะ
私と山田君が組んでいた、そんな、
อะไรกันดิฉันร่วมมือกับยามาดะคุงเนี่ยนะคะ
私と山田君が組んでいたの。
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะไอ้พวกสมองกลวงใครมันจะไปร่วมมือกับไอ้หาโรคจิตนั่นวะ โต เอ้ยขอประทานโทษด้วยค่ะ
言っておくが根拠もあるぞ。
จะบอกให้นะว่ามีหลักฐานนะ
根拠？
หลักฐานเหรอคะ
そうだ。
ถูกต้องในคดีนี้มีแค่พวกแกเท่านั้นที่มีเรื่องตรงกันกับคดี
今回の一連の事件において、お前らだけは共通。それが根拠になるんだよ。
นั่นแหละคือหลักฐานที่พวกแกร่วมมือกัน
お前らが
เรื่องที่ยามาดะคุงกับเซเลสซังตรงกันหรือว่าจะเป็น ร้องเห็นคนน่าสงสัยซ่อนกระดาษไว้ในกางเกง ร้องคืออะไรอะไรคือร้องอะ เห็นคนน่าสงสัย เห็นคนน่าสงสัยไหม อ้าวถูก
山田君とセレスさんだけが共通して
เรื่องที่ยามาดะคุงกับเซเลสซังตรงกันก็คือ เรื่องที่เห็นคนน่าสงสัยสินะ
例の不審者、
คนที่เห็นหุ่นจัสติสมีแค่เซเลสซังกับยามาดะคุง
ジャスティスロボを目撃してるのって
อ๋อ
セレスさんと山田君だけだったもんね。
出しゃばるな。
ไม่ต้องมาสอดเอา
ごめん。
โทษที
苗木の言う通り、
ตามที่นาอิกิพูดไป
例の不審者を目撃しているのは
คนที่เห็นคนน่าสงสัยมีแค่เซเลสกับยามาดะแค่สองคน
山田とセレスの二人だけだった。
อ๋อถ้าร่วมมือกันก็
その山田が犯人 の一人であれば、もう一方のセレスの証言も怪しいと見るのが当然。
fake news ไง ในเมื่อยามาดะคือคนร้ายอีกคนที่เป็นพยานก็ต้องน่าสงสัย
すべて嘘ってこと？
หมายความว่าเรื่องทั้งหมดโกหกเหรอ
図書室で怪我をした山田を保健室に連れて行った後、
หลังจากยามาดะที่บาดเจ็บไปห้องพยาบาล ก็เริ่มออกตามหาคนน่าสงสัยกันเลยนี่
俺たちは全員で不審者の捜索を始めた。その直後の
ลองนึกคำพูดของเซเลสแล้ว
セレスの言葉を思い出してみろ。
หลังจากนั้นดูสิ เงาค่ะมีเขาขยับอยู่ตรงบันไดค่ะ
あの証言があったからこそ、
เพราะคำให้การแบบนั้นทำให้เราไปที่ชั้นสองกัน
俺たちは2 階へと移動したのだ。そこでセレスは、
และเพื่อล่อให้พวกเราไปที่ห้องเตรียมการทดลอง
俺たちを3 階の物理室へと。
3階で悲鳴を上げ。
จึงร้องจากชั้นสามลงมาสินะ
あの時悲鳴を聞きつけて3階に集まった俺たちに、
ตอนที่พวกเรา
セレスは何と言った？
ได้ยินเสียงร้องแล้วไปรวมกันที่ชั้นสามเซเลสพูดว่าอะไรอ๋อร้องในตัวเลือกเมื่อกี้นี้คือ เซเลสซังเกิดอะไรขึ้นน่ะ ร้องซะเกินจริงเลยนะแก เจอแล้วค่ะเจอคอสเพลย์นั่นน่ะ พอดิฉันร้องไปก็วิ่งหนีเลยค่ะ หันมาทางดิฉันที่มีบันไดอยู่ด้านหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปค่ะ
そうやって俺たちを物理室に向かうよう仕向けた後は、もう一人の相方の出番。
นั่นก็เพื่อทำให้ไปที่ห้องเตรียมการทดลองกัน จากนั้นก็ถึงตาของคู่หู เอ๊ะ อะไรน่ะ เสียงจากชั้นล่างนี่คะ งั้นก็มาจากห้องพยาบาลที่ยามาดะคุงอยู่เหรอ รีบกลับไปเร็ว
あれは
เพื่อทำให้พวกเราแยกกันเป็นสองกลุ่มแล้วไปเจอศพพร้อมกันสินะ
私たちを二手に分かれさせて同時に死体を発見。
現に二手に分かれようと提案したのも
จะว่าไปคนที่ให้แยกเป็นสองกลุ่มก็เซเลสเองนี่
セレスだったはずだ。
รอ โอ้ยเกมนี้มันต้องละเอียด อ๋อ เฮ้ย พอมาแยกเป็น โอ้แล้วเสนอตัวเองไปที่ห้องพยาบาลด้วยอ่ะ พอมาดูแยกแบบนี้ พอมาดูประโยคแยกกลายเป็นว่าทุกประโยคเซเลสเป็นผู้นำหมดเลย
どうだ？セレスと山田が組んでいると仮定した途端、付け加えて言えば、その前のお前の盛大な叫び声。
ก็เป็นได้ เฮ้ยอันนี้มีเหตุผลว่าโทกามิทำดีมาก เฮ้ยโทกามิทำดีจริงรอบนี้ เกี้ยว อ๋อ
あれには
ไอ้นั่นคือการส่งสัญญาณให้ยามาดะละสิ
山田への合図という役割。自分は予定通り3 階までたどり着いた。
สัญญาณว่าตัวเองมาถึงชั้น 3 แล้วร้องตามแผนได้เลยนะ
悲鳴を上げ、だからこそ、
เพราะงั้นถึงได้ร้องดังทั่วโรงเรียนซะขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
あんな校内全体に響き渡るような
それに、
แล้วก็ตอนที่น่าสงสัยก็มีอีก
怪しいのはあの時もだよ。保健室で
ที่เจอยามาดะคุงแกล้งตายอยู่ในห้องพยาบาล
死んだふりをしてたね。
ไม่อยากเชื่อเลย คาดไม่ถึงเลยนะคะเนี่ย ว่ายามาดะคุงคนนั้น จะมาโดนฆ่าเอาแบบนี้ ผิดตรงไหนอะ
あの時最初に殺されたと言ったのは
ตอนนั้นพูดว่าโดนฆ่าคือเซเลสซังสินะ
セレスさんだったよね。
อ้าวทำไมอะ
そうやって言うことで
พูดแบบนั้นเพื่อทำให้พวกเราคิดว่ายามาดะคุงตายไปแล้ว
山田君は死んだんだと僕たちに思い込ませようとしたんじゃないの。
เอ้ยแต่อันนี้คืออยู่ๆคนเลือดท่วมหัวมันก็ต้องพูดเฉยๆนี่
そんな、
ไม่อยากเชื่อเลยทั้งหมดเป็นการแสดงเหรอ
朝比奈さんは
ตอนที่ศพหายไปอาซาฮินะซังอยู่กับเซเลสซังสินะ
山田君の死体が消えた時、
うん。私の気分が悪かったから、
ฉันอาการไม่ค่อยดีเซเลสซังเลยพาไปห้องน้ำนะ
セレスちゃん。え、
เอ๊ะ ถ้างั้น
朝比奈さんを気遣ったわけじゃなくて、
จริงๆอาจจะไม่ได้สนอาซาฮินะซังหรอก
山田君を保健室から逃がす隙を作るためだったのか。
แค่เพื่อหาโอกาสให้ยามาดะคุงหนีออกไปจากห้องพยาบาลต่างหาก
どれもこれも一つずつでは小さなことだが、
อันแล้วอันเล่าดูเป็นเพียงเบาะแสที่เล็กน้อย
積み重なった途端、大きな疑惑になる。
แต่พอลองเอามาต่อสู้ดูก็กลายเป็นใหญ่ไปเลยฮะ
そう思わないか、
ว่างั้นไหมเซเลส
セレス。
さあ、
ไม่รู้สิคะเรื่องอะไรเลยเนี่ย
何のことでしょう。
とぼけても無駄だ。
แกล้งโง่ไปก็เท่านั้นแหละ
お前は決定的なミスを犯しているんだ。
แกทิ้งข้อผิดพลาดครั้งใหญ่เอาไว้ด้วย
ミス？
พลาดเหรอคะ
最初にあれを聞いた時はさほど深刻には考えなかったが、今となってははっきりと言える。
ตอนที่ได้ยินครั้งแรกก็ไม่ค่อยคิดอะไรหรอก แต่ตอนที่พูดได้อย่างชัดเจนแล้วล่ะว่าแกทำพลาดไป
あれを。
何の
พูดถึงเรื่องอะไรเหรอคะ
ことでしょう。
山田の死体消失を聞いた俺たちが
ตอนที่พวกเราฟังเรื่องศพของยามาดะหายไป
保健室に戻った直後の話だ。
แล้วกลับไปที่ห้องพยาบาลกัน ยังกับกำลังสนุกอยู่เลยนะคะ การได้เห็นพวกเราหวาดกลัวและสับสนเหมือนกำลังสนุกกับการได้เห็นสิ่งเหล่านั้น ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนได้โดนฆ่ากันหมดแน่ค่ะ โดนฆ่าเหมือนกับพวกเขา ตรงไหนอะ
その言葉なら我も聞いていたが、
ข้าก็ได้ยินนะแต่มันแปลกตรงไหนล่ะ
それの何がおかしい。いいか。
ฟังนะ
物理準備室で石丸の死体を発見したのは、
ตอนที่เจอศพของอิชิมารุในห้องเตรียมการทดลอง คนที่อยู่กับฉันมีโทกามิกับฟุ
俺と大神と深川の3人だった。その後遅れてきた山田殺害。
อ๋อ
の件を聞き、そして
อ๋อเพราะว่าศพมันจะพบเจอพร้อมกันแล้วเซเลสยังไม่ไปดูชั้น 3เลยแต่รู้แล้วว่ามีคนตายใช่ไหม
廊下に出たところでセレスと会い、俺たちは4 人で保健室に向かうことになった。その間、
ตอนนั้นพวกเรายังไม่พูดถึงการตายอิชิมารุเลย
俺たちは石丸の死にそう考えると、
ถ้าลองนึกคำพูดของเซเลสดูแล้วยังไงก็แปลก
セレスのあの発言は極めて不自然。
ไม่สิ แปลกเกินไปด้วยซ้ำคำพูดแปลกกันเหรอไม่เห็นเข้าใจเลย
いや、おい、セレス、
เฮ้ยเซเลส
みんなが困ってるぞ。
ทุกคนหนักใจกันใหญ่เลยนะ
みんなのためにもう一度同じ発言をしてやれよ。お前が犯人じゃないなら、
ในทนคำพูดให้ทุกคนฟังอีกรอบหน่อยเร็ว ถ้าแกไม่ใช่คนร้ายก็น่าจะทำได้นี่
できるはずだ。
คำพูดแปลกๆของเซเลสซังที่โทกามิพูดแบบคำว่าไงเลยเนี่ย ที่ใช้คำว่าพวกปะ อันนี้ไม่น่าใช่โมโนคุมะไฟ3ไม่น่าใช่ อาจจะต้องก๊อป
私の発言はこうでした。
คำที่แต่ฉันพูดออกไปน่าจะประมาณนี้อย่างกับกำลังสนุกอยู่เลยนะคะ
まるで楽しんでいるようですわね。私たちが怯え、混乱するのを見て。
การที่ได้เห็นพวกเรากลับไปก่อนหวาดกลัวและสับสน
楽しんでいるようですわ。
เหมือนกำลังสนุกกับการเห็นสิ่งเหล่านั้น
このままだと
ถ้าเป็นแบบนั้นทุกคนได้โดนฆ่ากันหมดแน่ค่ะ
全員殺されてしまう。彼らのように
เหมือนกับพวกเขาเอ้ยพวกเขาบอกว่า
殺されてしまいます。以上でしたわ。
แค่นั้นแหละค่ะ
これで分かっただろう。
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ
セレスの発言の不自然な点が。
จุดที่แปลกของคำพูดของเซเลส เอ้ย เดี๋ยวนะ แปลกของโทกามิมาใส่ในเซเลส กับพวกเขา
私のまるで楽しい。
เพราะว่าเซเลสยังไม่รู้เรื่องว่ามีคนตาย
私たちが怯え、こんな楽しんでいこのままだと彼らのように。
ว่าอิชิมารุตาย
以上でした。
これで分かっただろ。
ถ้าเซเลสเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
セレスの発言の不自然な点が。
โอเคขออีกรอบหนึ่ง เยอะ
私のまるで楽しい。
เยอะ เยอะ
私たちが怯え、混乱す、楽しんでいる。このままだと全員彼らのように
ตรงนี้
殺されてしまう。
โอเค เอ้ยเอาว่ะวันนี้มาว่ะเฮ้ยวันนี้มาว่ะทุกคน
そうだ。
จริงด้วยเซเลสซังไม่น่าพูดว่าโดนฆ่าเหมือนพวกเขาได้นี่
彼らのように殺されるなんてだって、
เพราะตอนนั้นพวกเรายังไม่ได้บอกเรื่องอิชิมารุกับเซเลสเลยนี่
あの時僕らはまだセレスさんに石丸君の件。
しかも俺たちがセレスと会ったのは
แถมตอนที่พวกเราเจอเซเลสซังก็คือหน้าทางเดิน
廊下に出た後のことだ。つまり、
หมายความว่า
そいつには物理準備室の死体を見る機会もなかったはず。
ยังไงก็ไม่สามารถเห็นศพได้แน่
それなのにセレスさんは
ๆแล้วทำไมเซเลสซังถึงรู้ล่ะ
どうして殺されたのも一人じゃなくて、彼は
ว่าไม่ได้โดนฆ่าไปแค่คนเดียวแต่เป็นพวกเขา พวกที่สำคัญ
男だってことをさ。
คือรู้ว่าเป็นเขาด้วย
だってあの時はキリギリさんも姿を消してたんだ。
ตอนนั้นคิริกิริซังหายไปด้วยต้องมีโอกาสที่เธออาจจะโดนฆ่าอยู่ด้วยสิ
彼女が殺された可能性だってあ。
อ๋อใช้เป็นเขาที่เป็นผู้ชายไม่ใช่เธอผู้หญิงสินะ
皆さん、
ทุกคนคะมโนกันเก่งเลยจังเลยนะคะเนี่ย
想像力が豊かなのです。
想像だと。
มโนเหรอ
先ほど、
เมื่อกี้เพิ่งพูดออกไปเองนี่คะว่าคำให้การเห็นคนน่าสงสัยของดิฉันเป็นเรื่องโกหก
あなた方がおっしゃっていましたわね。でしたら、
ถ้าอย่างนั้นแล้วรูปนั่นล่ะคะ
この画像、不審者が山田君を連れ去っているこの画像について。
ทุกคนจะอธิบายเรื่องรูปคนน่าสงสัยที่พาตัวยามาดะคุงไปได้ยังไงล่ะคะ
それも
คงจะปลอมมาหรือเปล่าเนอะ
捏造だろ？セレスッチが
เซเลจิใส่ชุดเองแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายแบบนั้นน่ะ
あの衣装そんで。
お忘れですか？
ลืมไปแล้วเหรอคะว่าชุดนั้นใส่ได้แค่คุณคนเดียวนะ
あの衣装は、それに、
แล้วก็กล้องตัวนี้ไม่มีระบบจับเวลาหรอกนะคะ
このデジカメには。つまり、
หมายความว่าข้อเท็จจริงที่คนน่าสงสัยพาตัวยามาดะคุงไปยังไม่เปลี่ยนค่ะ
不審者が山田君を連れ去ったというのは、私の証言が全て嘘だというなら、
ถ้าคำให้การของดิฉันเป็นเรื่องโกหกงั้นก็ช่วยอธิบายเรื่องรูปหน่อยสิคะ
この画像、そもそもその画像って本当に、
รูปนั้นในตอนแรกน่าจะใช่คนน่าสงสัยที่พายามาดะคุงไปจริงๆงั้นเหรอ
不審者が山田君を連れ去っているところなのかしら。どういう意味ですか？
หมายความว่ายังไงคะ
不
審者は山田君を連れ去ったわけじゃない。
คิดว่านายมีความเป็นไปได้อื่นนอกจากคนน่าสงสัยพายามาดะคุงไปไหมล่ะ
他の可能性だってあるんじゃ。他の可能性なんて
ไม่มีความเป็นไปได้อื่นอะไรนั่นหรอกค่ะ
あるわけないですわ。
ความเป็นไปได้อื่นงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่รูปคนน่าสงสัยพาตัวยามาดะคุงไปแล้วก็ งั้นก็ต้องเป็นความเป็นไปได้อื่นยามาดะกับคนน่าสงสัยเมาอยู่ไม่น่าใช่ ยามาดะกำลังพาตัวคนน่าสงสัยไปไม่น่าใช่ เต้นกันอยู่เมากับเต้นไม่ใช่นั่นก็ข้อ2
あれは
นั่นไม่ใช่รูปคนน่าสงสัยพาตัวยามาดะคุงหรอก
不審者が山田君の方が不審者を連れ去ってる画像だったのかもしれないな。
แต่อาจเป็นรูปยามาดะคุงพาคนน่าสงสัยไปก็ได้นี่
そう考えられるはず。
ก็ถือว่าน่าคิดนะ
あの画像で連れ去られ
คนที่โดนพาตัวไปไม่ใช่ยามาดะคุงแต่เป็นคนน่าสงสัย
山田君の方ではなく、
อ๋อคือไอยามาดะ คือฮากากุเระมันโดนดมยาสลบแล้วใส่ชุดนี้แล้วยามาดะแบกฮากากุเระใช่ไหมส่วนไอเหงื่อที่ออกคือไม่ได้โดนจับหรืออะไรแต่ว่าคุณน่ะใช่ไหม
それを
พวกเราแค่เข้าใจผิดเรามายามาดะคุง
私たちは勘違い。あの怪しい衣装も
และชุดน่าสงสัยนั้นก็ทำเพื่อให้พวกเราเข้าใจผิดนั่นเอง
私たちの勘違い。あんな衣装を着ている人物を見たら
ถ้าเห็นใครใส่ชุดแบบนั้นมีใครก็ต้องคิดว่าน่าสงสัยอยู่แล้ว
誰だって。
そうやって
ทำให้ฉันสลบอยู่กลายเป็นผู้ต้องสงสัยสินะ
俺の寝てる間に俺を容疑者にした。
ないじゃありませんか。
จะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ
山田君の方が不審者を連れ去っていた？
ยามาดะคุงพาตัวคนน่าสงสัยไปเนี่ยนะคะ มันเป็นไปได้เหรอคะ
ありえない。
จะเป็นไปไม่ได้จริงๆเหรอฉันไม่คิดว่างั้นนะ
本当にそうかしら。でしたら、お教えしましょうか。
ถ้างั้นเดี๋ยวจะบอกให้เองค่ะเหตุผลที่เป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่สามารถบอกได้ว่าการที่ยามาดะคุงพาคนน่าสงสัยไปเป็นไปไม่ได้ มีอยู่จริงเหรอ ต้องเถียงเรื่อง ว่าทำไมยามาดะถึงยก หุ่นจัสติสลายมือจากข้อความมาโกเรแบบแปลนหุ่นจัสติส มี3อันน่าจะใช้สักอัน
気絶した俺にあの衣装を着させて
เอาชุดมาใส่ให้ฉันที่สลบอยู่
山田っちに運ばせたんだな。
เราให้ยามาดะจิแบกตัวไป
そうやって俺を容疑者に仕立て上げたんだな。
เพื่อให้ฉันกลายเป็นผู้ต้องสงสัยสินะ
ですから、
ก็บอกเป็นไปไม่ได้ไงนะคะ
それはありえないの。この画像では、
ก็น่าสงสัยในรูปยืนหลังตรงเลยนี่ค่ะ
不審者の背筋が伸びています。中にいるのが気絶した人間なら、
ถ้ามีคนที่สลบอยู่ข้างในแล้วก็
そんな姿勢を取れるわけがありません。
ถ้ายื นท่านั้นไม่ได้หรอกค่ะ
でも犯人は占いバカだ。
งั้นคนร้ายก็ต้องเป็นไอ้โง่พยากรณ์เลย
なんでそうなんだべ。
ไงเป็นงั้นล่ะ เอ๊ะต้องกอบเหรอ อ๋อหรือว่า ยังไม่ได้ใส่แต่แค่ แบกชุดเฉยๆคือชุดทำที่ห้องนั้นเหรอ
気絶した俺にあの衣装を着させて山田っちに運ばせたんだ。そうやって。
ใช่ปะ ลองยิงดูก่อน
ですから、この画像では、不審者の中にいるのが気絶した人間なら、
ถ้ามีคนที่สลบอยู่ข้างในแล้วก็ หนึ่งคนที่สลบ
そんな姿勢を取れるわけがありません。
ยืนท่านั้นไม่ได้
それは違うよ。
เซเลเวอร์ชิคเก้นอยู่ ในตอนเนี้ยนะฉันคือนักสืบที่เก่งที่สุดแล้วล่ะ
いや、中の人が気絶してても背筋を伸ばした姿勢になれたはずだよ。
ถึงคนข้างในจะสลบอยู่ยังไงก็ยืนตรงได้
あのジャスティスロボの衣装にあった
เพราะชุดหุ่นจัตินนั่นมีลักษณะเฉพาะอยู่ยังไงล่ะอ้าวไม่ใช่หรอ
ある特徴。
จะเอหลังยังไม่ได้เลยออกแบบมาผิดพลาดชัดๆอ้าวเหรอ <laughs> ตรงนี้เหรอ
そうだ、あの衣装って
<laughs> ตรงนี้เหรอ
設計ミスのせいで腰が
そ
そもそも、本当に設計ミスだ。
อ๋อ จะใช่เพราะออกแบบผิดจริงเหรอออกแบบมาเพื่อถ่ายรูปแบบนี้โดยเฉพาะก็ได้นะ
最初からこの画像をでっち上げるために。
โอ้ว่าใช่แล้วล่ะลักษณะออกอย่างนี้
セレスさんたちは
พวกเซเลซ่าเอาคาโกด้วยที่จะตบมาใส่ชุดไว้
そんな特徴がある衣装を
อ๋อเหรอ
あの画像をでっち上げた。
<laughs> ที่ผมเดาคือที่แบกออกมาคือชุดทำที่ห้องนั้นแล้วก็แบกออกมาเฉยๆอ๋อคือใส่แล้วแต่ว่ามันเอนหลังไม่ได้ ใช่แล้วล่ะดูเหมือนจะ checkmate แล้วสินะ
どうチェックメイトのようだな。
チェック
checkmate เหรอ
ない。
ฮึ
ふざけてんじゃねえ、この
ปัญญาอ่อนว่ะไอ้พวกโง่ checkmate หาเลยวะโอ้โหเซเลซัง
どうしても
ฉันอยากจะอยู่ทำกูเป็นคนได้เหลือเกินนะ
私を犯人に仕立て上げたいらしいが、
พลาดครั้งใหญ่แล้วจะบอกให้ค่ะ
そいつはお忘れですか。
ลืมไปแล้วหรอคะ คำพูดที่ยามาดะคุงทิ้งไว้ก่อนตายน่ะ
山田君が死に際にの
นี่ยามาดะใครเป็นคนทำน่ะ คนร้ายคือคนร้ายผมรู้ชื่อคนร้าย ยาสุฮิโร่
犯人の名前を聞かれた山田君は、
ได้ยินยามาดะคุงบอกชื่อคนร้ายกันชัดเจนเลยนะคะ
犯人は、
คนร้ายที่ชื่อยาสุฮิโร่น่ะ
つまり、
หรือก็คือฮากากุเระยาสุฮิโร่ยังไงล่ะ
葉隠康弘なん
ฉันไม่ได้ชื่อยาสุฮิโร่สองนะจริงๆแล้วชื่อทาโรสุเกะนะฮะไม่ใช่แล้วล่ะ
そういうわけのわからん嘘をつくから
โกหกแบบนั้นเดี๋ยวเรื่องก็ปนกันมั่วไปหรอก
話。
だけど、
แต่ยาสุฮิโร่ที่ยามาดะคุงพูดใช่ฮากากุเระคุงจริงๆเหรอ
山田君が言った安弘。何言ってんだ、焼くぞ。
พูดอะไรวะ อยู่ย่างทิ้งซะเลย
キリギリさん、
โอ้ยต้องระวังคำพูดนะเนี่ยอ่านตามไม่ได้คิริกิริซังหมายความว่าไงเนี่ย
どういう意味？
思い出してみ。
ลองนึกดูสิวิธีการเรียกชื่อทุกคนของยามาดะคุงเนี่ย
山田君がね、彼は
เขาเรียกพวกเราแบบไหนล่ะ
私たちのことをどんな風に呼んでいたかしら。
ยามาดะยามาดะยามาดะ ชื่อจริงเหรอ น่าจะชื่อจริงปะไม่น่าใช่ชิบหายละ ขอโทษขอโทษขอโทษ
思い出してみ。彼は
ไม่ใช่ชื่อจริง
私たちのことをどんな風に呼んでいたかしら。
นาโอกิจิไม่ใช่ชื่อเต็มเหรอ
これだ。
หรอยามาดะเรียกชื่อจริงเหรอ
フルネームだ。
จริงด้วยชื่อเต็มนี่ยามาดะคุงเรียกทุกคนด้วยชื่อเต็มหมดเลย
山田君はみんなのことをフル
例えば、
อย่างเช่นท่านนาอิกิมาโคโตะหรอ
苗木誠殿具合。
เอาไม่ใช่ท่านนาอิกิเฉยๆเหรอวะ
だから、山田君が葉隠君を名指しするつもりなら、
ถ้างั้นยามาดะคุง จะพูดชื่อฮากากุเระคุงก็ต้องพูดว่าท่านฮากากุเระยาสึฮิโร่สิ
葉隠康弘殿呼ぶは。たまたまですが、
บังเอิญล่ะค่ะตอนนั้นแค่เรียกชื่อด้วยชื่อจริงเท่านั้นแหละ
その時たまたま
บังเอิญอย่า
黙ってろ。
หุบปาก
たった一回の偶然がその時に、
เหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวคือตอนนั้นดูเหมาะเจาะจังเลยนะ
随分ありえないわ。山田君はいつものようにフルネームで
เป็นไปไม่ได้หรอกยามาดะคุงคงพยายามจะเรียกชื่อเต็มของคนร้ายออกมานั่นแหละ
犯人の名前を言おうとした。だけど、
แต่ก็สิ้นใจไปก่อน
その途中。
じゃあ、山田君が示そうとしたのは、例えば名字が安弘の人物とか。
ถ้างั้นคนที่ยามาดะคุงจะบอกคือชื่อเต็มของคนที่นามสกุลยาสึฮิโร่
だが、
แต่คนชื่อนั้นไม่มีอยู่ในนี้เนี่ย
そんな名前は人
ไม่เดี๋ยวก่อนยังมีอยู่คนนึงนะ
ちょっと待って。今まで本名を明かしていない。
คนที่ยังไม่เคยเผยชื่อจริงเลยเซเลสซัง
な、ですと。
ว่าไงนะ เอ้า ก็ชื่อเซเลสเทียลูเซนเบิร์กไม่ใช่เหรอ
言いがかりもそこまで来ると笑えますわね。
น่าขำ เดี๋ยวนะทุกคนเห็นมุมซ้ายที่เป็นชื่อปะ
おい、
เออเซเลสมันขึ้นแค่ว่าเซเลสแต่คนอื่นมันจะชื่อเนี่ย
適当なこと言わないで。
เป็นนาเอกิเนี่ยนะมันจะขึ้นเป็นนาเอกิมาโคโตะหรืออะไรเงี้ยแต่อันนั้นเป็นเซเลสอย่างเดียว
だったら教えてよ。セレスさんの本名何なの？
ชื่อจริงของเซเลสซังคืออะไร
耳の穴をがっつりかっぷじって。
แหกหูให้กว้างๆแล้วฟังล่ะ
私の本名は
ชื่อจริงฉันคือเซเลสเทียลูเดนเบิร์ก
セレスティア・ルーデンベック。
หยุดให้พูดคำจำซ้อนสักทีเถอะ
何度も同じこと。
เซเลสซังไม่ยอมรับสินะ คงต้องทำให้ยอมรับแล้ว ทำอะไรอ่ะ ไม่เอา beatbox นะ โอเค ไม่ใช่ beatbox ก็โอเค เพราะ beatbox ไม่ได้ บัตรนักเรียน คอนที่ถูกล้างในมือจากข้อความ บัตรนักเรียน เพราะว่าบัตรนักเรียนจะมีชื่อจริง
山田君が示そうとしたのは、
ที่ยามาดะคงจะบอกก็คือ
名字が安弘の人物だったはず。
คนที่มี นามสกุลยาสึฮิโร่
この中に安弘って名字の人がいるとしたら。
ถ้าในนี้มีคนนามสกุลยาสึฮิโร่อยู่
本名を明かしていないセレスだろ。
ก็คงเป็นเซเลสที่ยังไม่บอกชื่อจริง
だから何度も言ってますように、私の名前は
บอกจนไม่รู้บอกแล้วไงค่ะชื่อจริงของดิฉันคือ
セレスティア・ルーデンベルク
เซเลสเชียดูเทนเบิร์ก โอ้โห กลับหัวด้วย
いつまで言い張ってるつもりだ。
นี่จะยืนการไปอีกนานแค่ไหน
言い張るも何も、
ไม่ได้ยืนการนี่ค่ะแค่พูดความจริงเฉยๆถ้าไม่มีวิธียืนยันหรือหลักฐานแล้ว
それが真実ですわ。それを確かめる方法がない以上。
ไม่ใช่ กูไม่ได้จะกอบ
それが真実なんだよ、ボケ。
ชิบหายแล้ว ไม่ได้จะกอบขอโทษได้ไหมล่ะเผื่อกดค้างอ่ะ
山田君が示す名字が安弘の人。この中に安弘って
本名を明かしていない。
だから何度も私の名前をセレスティア・ルー。
いつまで言い張ってるつ
言い張るも何も、それを確かめる方法がない以上。
เปี้ยง โอเค ใช้สมาธิหน่อยนะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่วง perfect แน่นอน แต่เราผิดไปตอนเลือกบัตรแล้วนี่หว่า
そうだ、電子生徒手帳だ。
จริงด้วยบัตรนักเรียนไงล่ะ
確か
บัตรนักเรียนจะขึ้นชื่อของเจ้าของตอนเปิดสินะ
電子生徒手帳って最初にモノクマも言ってたはずだよ。
โมโนคุมะบอกเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว สมุดอิเล็กทรอนิกส์พกพาถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับชีวิตในโรงเรียนนะ อีกอย่างหนึ่งตอนเปิดจะขึ้นชื่อจริงมาเช็คกันด้วยดีล่ะ พอถ้าใช้เป็นอย่างอื่นนอกจากสมุดไปด้วยนะจ๊ะ
つまり
หมายความว่าถ้าตอนตรวจดูบัตรนักเรียนแล้วก็ทุกอย่างคงจะกระจ่างออกมาเอง
電子生徒手帳を確認すればはっきりセレスさんの本名もさ。
ชื่อจริงของเซเลสซังยังไงล่ะ ปลุกและพื้นที่ส่วนตัวชัดๆเลยค่ะ
プライバシーの侵害ですわ。
ไม่เอาให้ดูหรอก
セレスさん、
เซเลสซัง
そろそろ
คงถึงเวลาที่ต้องพูดความจริงแล้วล่ะ
本当のことを言って。本当のことをさ。
ความจริงของเรื่องทั้งหมดนะ
私は
ถึงดิฉันจะโดนเช็คแล้วแต่ไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ
王手されたとしても、完
ก็เพราะ
全に決着するまでは
จนกว่าจะรู้ผลกันไปข้างก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
何があるかわかりません。
だったら
ถ้างั้นก็มาทำให้รู้ผลกันเลยดีกว่า
もう一度最初から事件を振り返って、
ด้วยการกลับไปตั้งแต่ตอนที่เหตุการณ์เริ่มขึ้น จากนั้นก็เผยรูปคดีทั้งหมด
そこで全てそれで終わりにさせるよ。
มาจบเรื่องนี้กัน ไอ้นี่ปะช่องการ์ตูนปะนี่ไงไคลแม็กโลจิกเริ่มได้ เอาละเดี๋ยวผมขอเลี้ยงทุกคนนะแป๊บนึง อันนี้เป็น น่าจะห้องยามาดะ มีการคุยตกลงการโปะยา ยกใส่ใส่หุ่น แบกนัดเวลาปุ๊บหกค้อนปัวเข้าไปปุ๊บตายปั๊บ อันนี้เอาไปถ่ายเห็นว่ายามาดะคุณโดนฆ่าไปเจอยามาดะ ยามาดะเอาเลือดชโลมเอาจากหลังมาหน้าโผล่ผ้าปืนปุ๊บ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  เอามาทุบปุ๊บ ผมเอาจากไหนก่อนดี เอาล่ะทุกคนผมเรียงเหตุการณ์ดูแล้วแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถูกคือลำดับของคอนนะเพราะว่าผมจำคอนไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวนะอันนี้อ๋ออันนี้ Justice Hammer หมายเลข4นี่ว่ะ ใช้หมายเลข4ตีเพราะเป็นต้องเป็นดังนั้นเป็นหมายเลข4ที่มีเลือด เนี่ยผมจะจำลำดับเหตุการณ์ของพวก Justice Hammer ไม่ได้เนาะ อันนี้ Hammer ไม่มีงั้นก็ ผมคิดว่าน่าจะเนี่ยประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้นะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะใช่เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนดีกว่านะ
これが事件の全貌だよ。
ถ้าจะพลาดผมน่าจะพลาดแค่ตรงมัง
犯人は
งะตรงค้อน
今回の犯行に及ぶ際、
ขั้นแรกในการดำเนินคดีของคนร้ายคือการหาคนร่วมมือด้วยและคนคนนั้น
まずある人物と手を組んだ。山田君だよ。
ก็คือยามาดะคุงโดยคนร้ายทำให้คดีแยกออกกันด้วยการใช้ผู้สมรู้ร่วมคิด
犯人は山田君を共犯者にすることで一連の事件を可能にしたんだ。
ชอบความเป็นแบบ เป็นภาพอีกสไตล์หนึ่งอะแต่จริงๆมันก็ดูยากอยู่นะ ตีสองเข้ามา ตึกตึก
彼らはまず
จากนั้นจึงเรียกคนคนหนึ่งให้มาหาที่ห้องนั่งเล่นตอนตีหนึ่ง
昨日の深夜1 時に
โบ๊ะเรียบร้อยคนคนนั้นคือฮากากุเดะนั่นเอง
呼び出されたのは葉隠君だ。犯人たちは
คนร้ายตั้งใจทำให้ฮากากุเดะคุงกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
葉隠君を容疑者にでっち上げるために彼を呼び出し、
จึงทำให้เขาสลบด้วยยาเอาไว้
そして
จากนั้นก็เอาชุดหุ่นจัสติสมาใส่ฮากากุเดะคุงที่สลบอยู่
眠らせた葉隠君にジャスティスロボの山田君は
และให้ยามาดะคุงแกล้งโดนพาตัวไปโดยหุ่นจัสติส
ジャスティスロボに捕まっているような演技をして、犯人はそれを
เนี่ยชอบอ่ะลายเส้น
デジカメで撮影したんだ。
มันคนละแบบกับในเกมที่
葉隠君を不審者、
โดยสิ้นเชิงเลย
つまり容疑者に仕立て上げる証拠。
จงใจให้มีหลักฐานนี้ขึ้นมา
その後犯人たちは
จากนั้นคนร้ายก็พาฮากากุเดะคุงที่สลบอยู่ไปล็อกไว้ที่ล็อกเกอร์ที่สระน้ำ
眠ったままの葉隠君をプールのロッカーの中にそして
แล้วพอ6 โมงเช้าคนร้ายก็ดำเนินการก่ออาชญากรรม
午前6 時、つい彼らは物理準備室に石丸君を呼び出した。
โดยการเรียกอิชิมารุให้ไปที่ห้องเตรียมการทดลอง พัว
そこで石丸君は
และอิชิมารุก็โดนยามาดะคุงฆ่าตายในนี่คือคดีแรก
山田君に殺されてしまった。その時使われた凶器は
อาวุธที่ถูกใช้ตอนนั้นคงเป็น Justice Hammer หมายเลข4 ที่ตกอยู่ในห้องเตรียมการทดลอง
物理準備室に落ちてた。最初の殺人なのに4号のハンマーが使われたのは
ที่การฆาตกรรมแรกเป็นค้อนหมายเลข
犯行が起きた順序を誤認させるためだったの。
4 นั่นก็เพื่อให้เข้าใจผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
その次に犯人と山田君が行ったのは、
ต่อมาคนร้ายกับยามาดะคุงก็ไปสร้างคดีโดยทำร้ายร่างกายกัน
彼らはそこで被害者になりすましたんだ。
โดยการปลอมเป็นเหยื่อเพื่อเชื่อมโยงไปยังหุ่นจัสติส
1 件目の偽装は
การอำพรางคือการโดนทำร้ายในห้องนั่งเล่น
娯楽室。そこで犯人は
เพื่อที่คนร้ายจะทำให้เราได้เห็น
ジャスティスハンマー1 号と
Justice Hammer หมายเลข 1และรูปของหุ่นจัสติสนั่นเอง
例のジャスティスロボの画像、その襲撃事件を
และการก่อคดีทำร้ายร่างกายตรงนั้นก็มีเป้าหมายเพื่อให้เราเชื่อใจ
僕らに信じ込ませようとしたんだ。そして2件目の偽装、
จากนั้นการอำพรางคดีที่2คือการโดนทำร้ายในห้องสมุด
図書室傷ついた山田君と
โดยทำให้ยามาดะคุงที่เห็น
ジャスティスハンマー2 号を見せつけることで
กำลังบาดเจ็บอยู่กับ Justice Hammer หมายเลข2 ในคดี
事件を捏造し、こうして
ทั้งสองเหตุการณ์นี้คนร้ายก่อขึ้นเพื่อให้พวกเราเชื่อใจกันหมด
2件の襲撃事件をでっち上げることで、犯人たち謎の不審者がハンマーを大きくしながら
ว่ามีคนน่าสงสัยไล่ทำร้ายคนอื่นด้วยค้อนทั่วไปอยู่
次々、そしてそれを信じ込んでしまった僕らは
ทำให้พวกเราที่เชื่อกันอย่างหมดใจออกตามหาคนน่าสงสัยในทันที
すぐにその不審者の捜査。
เฮ้ยถูกว่ะ
その時、
เฮ้ย ใครแวบไปตะกี้นี้แต่ในตอนนั้นเองก็ปล่อยยามาดะคุงไปที่ห้องพยาบาลคนเดียว
山田君だけを保健室に残してしまったんだ。それは
ซึ่งเป็นไปตามแผนของยามาดะคุงจากนั้นยามาดะคุงที่เหลืออยู่คนเดียวนั้น
山田君の狙い通りだった。そうやって冷蔵庫にあった輸血バッグと
ก็เอาถุงเลือดในตู้เย็นกับจัสติสแฮมเมอร์หมายเลข 3 มาใช้
ジャスティスハンマー、自ら死体を演じたんだ。
กับศพของตัวเองหรือการแกล้งตาย เฮ้ย ถูกว่ะ
そして
ดูสินะ
山田君の悲鳴を聞いて戻ってきた僕らは
จากนั้นพวกเราก็กลับมาพอได้ยินเสียงร้องยามาดะที่เจอเข้า
それを発見したんだ。しかもその時、
ที่สำคัญในตอนนั้นก็มีการพบศพอิชิมารุคุงในห้องเตรียมการทดลองด้วย
物理準備室では石丸君の死体が発見。そしてそこで流れた死体発見アナウンスのせいで
ทำให้พวกเราเข้าใจผิดว่าประกาศพบศพที่ดังออกมาเป็นของยามาดะคุง
僕らは山田、こうして僕らを騙した山田君は
พอยามาดะคุงหลอกพวกเราได้สำเร็จจึงหาโอกาสไป
保健室が無人となった一瞬の保健室から抜け出したんだ。
ตอนห้องพยาบาลไม่มีคน และหนีออกไปจากห้องพยาบาล
その後
จากนั้น
山田君の死体が消えたと知った僕らは
พวกเราที่รู้ว่าศพของยามาดะคุงหายไป
慌てて保健室に集まって、その隙を突き、
ก็รีบไปที่ห้องพยาบาลกัน ในช่วงเวลานั้นยามาดะคุงก็แอบเข้าไปในห้องเตรียมการทดลอง
今度は物理準備室に忍び石丸君の死体をビニールシートで包み、
และเอาศพของอิชิมารุคุงมาพันไว้กับไวนิล
台車を使って
และใช้รถเข็นเพื่อย้ายศพไปที่ห้องเก็บศิลปะ
美術倉庫まで運搬したんだ。これが死体消失事件の真相だ。
ทั้งหมดก็คือความจริงเรื่องการหายไปของศพนั่นเอง แต่ว่ายามาดะคุงก็ไม่รู้ถึงแผนการของคนร้ายที่ควบคุมทุกอย่างทั้งหมด
山田君は知らなかったんだ。全てを。本当の結末。
ว่าตอนจบที่แท้จริงคือการฆ่ายามาดะคุง
共犯者である山田君を現場である美術倉庫にあった。
ให้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ในห้องเก็บศิลปะที่เป็นที่เกิดเหตุ
これが今回の事件の全てだ。
และนี่คือรูปคดีทั้งหมด คนร้ายที่เป็นคนดำเนินคดีแผนการนี้ก็คือ แม่เรานี่มันเก่งจริงๆรอบเดียวอะรอบนี้ ชอบลายเส้นอะ
セレスさん、
เซเลสซัง
君の負けだ。
เธอแพ้แล้วล่ะ
また
เรานี่มันเก่งจริงๆไว้วันนี้วันนี้กูกินอะไรมาก็เก่งเลย
そんな言葉を聞いたの
<laughs> ปกติไอ้มังงะนี่ผมต้องมีพลาดสักครั้งสองครั้งนะ
重い。
ช่างเป็นคำพูดที่รุนแรงจริงนะคะ
認めるんだね。
ยอมรับแล้วสินะว่าเธอเป็นคนร้ายนะ ไม่เอาสิคะ เธอเนี่ยนะพูดจะกลับเป็นอาจารย์ไปได้
嫌ですわ。セレスティア・ルーデンベルク。
เซเลสทีโรเทนเบิร์ก ไม่สิเรียกว่า
いえ、安弘妙子。
ยาซูฮิโร่ทาเอโกะก็ได้ค่ะ
いいで。
安弘妙子。
ยาซูอิโร่ทาเอโกะ
ようやく認めたか。
ในที่สุดก็ยอมรับแล้วสินะ
負けを宣告されてあがくほど。
โดนตัดสินว่าแพ้ซะขนาดนี้ดิ้นรนไปก็เท่านั้นแหละค่ะ
そうか。
งั้นเหรอ มีซีอันหนึ่งน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลย <laughs> ไอ้คอเคาะแน่เลย rank A ว่ะทุกคน easy ว่ะ rank A ว่ะ
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。